ทุ่งข้าวโพด ที่ทอดยาวเขียวขจีไปจนไกลสุดลูกหูลูกตา หอบเอาน้ำค้างของยามดึกเอาไว้ เพียง10 นาทีแรกที่เราเดินตามจันทา ขากางเกงของข้าพเจ้าก็ชุ่มตั้งแต่เหนือรองเท้าคอมแบทขึ้นมาถึงเอว แน่นอนว่าคนอื่นๆเองก็คงไม่ต่างกัน ข้าพเจ้านึกครวญในใจว่าดีแค่ไหนแล้วที่ยามนี้ ต้นข้าวโพดสูงไม่พ้นเอว เพราะถ้าเป็นฤดูใกล้เก็บเกี่ยว แล้วไม่อยากนึกถึง อาการคันยุบยิบคงก่อให้เกิดความระคายและรำคาญไปนานทีเดียว เป็นจริงดั่งที่เฒ่าจันสีบอกไว้ ลูกชายคนรองที่แกยืนยันว่าเป็นหนึ่งในบรรดายอดพราน พูดน้อยจนบางครั้งข้าพเจ้าเผลอคิดอกุศลว่าเขาเป็นใบ้ หากไม่ใช่ว่าจ่าหาร ซึ่งเดินนำขบวนต่อจากเขาสนทนาและเขาก็โต้ตอบเป็นระยะประสาปรานด้วยกัน แต่นั่นก็เป็นการถามคำตอบคำเสียมากกว่า จวน9 โมงเช้าแสงแดดเริ่มแผดกล้าขึ้นทุกขณะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ร้อนอบอ้าวเกินไปนัก ด้วยพระพายยังเห็นใจเราอยู่บ้าง คอยเป่าคอยพัดให้รู้สึกเย็นสบายหายใจหายคอได้คล่อง จันทาพาเราพักขาใต้ต้นตะคล้อใหญ่ที่เด่นเป็นสง่าอยู่ท้ายไร่ข้าวโพด กิ่งก้านสาขารวมถึงลำต้นของมันใหญ่ และแผ่กว้างกว่าหมู่ไม้อื่นๆที่เห็นประปราย ข้าพเจ้ามิอาจถอนสายตาจากพรานหนุ่มได้เลย ทุกครั้งที่มีโอกาสข้าพเจ้าจะเผลอจ้องเขาเขม็งจนหมวดรงต้องคอยสะกิดเตือน ทั้งที่เราเป็นทหารทั้งที่เราฝึกมาดี ทว่าการเดินจากหมู่บ้านมายังต้นตะคร้อแห่งนี้ ซึ่งก็รวมๆ30 กิโลเศษก็เล่นเอาเหนื่อยหอบเช็ดเหงื่อไปเหมือนกัน แต่ไม่ใช่กับจันทาเขานั่งสงบนิ่งไม่พูดไม่จา ไม่มีอาการเหนื่อยหอบใดๆ ให้เห็นเลยแม้แต่น้อย มีอะไรข้องใจเกี่ยวกับตัวฉันหรือเปล่านาย จ้องกันปานจะกินเลือดกินเนื้อตั้งแต่อยู่หมู่บ้านแล้ว ที่สุดจันทา ก็เป็นฝ่ายเอ่ยทักขึ้นก่อนมันเป็นครั้งแรก และเป็นประโยคที่ทำเอาข้าพเจ้าร้อนเผาละอายใจที่เผลอตัวเผลอใจ จ้องเด็กหนุ่มที่เราต้องฝากชีวิตไว้กับเขาด้วยอาการดูแคลน จนเจ้าตัวจับได้ อย่าว่าฉันเลยนะจันทา ถึงพ่อของเราจะยกย่องว่าเก่งกาจแค่ไหน หรือแม้แต่จะหารคนของฉันจะรับรองทันทีที่เห็นหน้ากันว่าเราเก่ง แต่มีอย่างหนึ่งที่มนุษย์ไม่อาจปกปิดซ่อนเร้นได้ อาจแสดงออกจากสีหน้าแววตา หรือท่าทางความกลัว แต่ช่วยตอบฉันหน่อยเถอะจันทาถ้ามันไม่ยากเกินไป ทำไมฉันมองไม่เห็นสิ่งนั้นจากตัวเราเลย พรานหนุ่มไม่ตอบในทันที เขาเหม่อมองไปยังเขาสองลูกที่บัดนี้รายละเอียดเริ่มเด่นชัดถนัดตาขึ้น เพราะอยู่อีกไม่เกินอึดใจข้างหน้าถอนใจหน่อยๆแล้วกล่าวเบาๆลอยๆเราจะพึมพำกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีนายฉันมีตลอดเวลานับตั้งแต่จับปืน และเข้าป่าล่าสัตว์ อาถรรพ์ร้ายของเขาสองลูกนั้นไม่ได้ทำให้ฉันหวั่นกลัวเลยแม้แต่น้อย กระทั่งตอนที่บ้าบินบุกเดี่ยวตามไปช่วยพี่ชาย ตลอดทางแม้จะเป็นกลางวันแสกๆแต่ป่ารอบกายกลับมีแต่ความน่ากลัวทุกๆก้าวที่ฉันกึ่งวิ่งกึ่งเดิน มีแต่เสียงหวีดหวิวหัวเราะคิกคักปานขำขันเสียเต็มประดา จนฉันบุกตะลุยไปถึงหุบใบบัว พอได้เห็นไอ้ตัวที่คร่อมร่างพี่ชายฉันเอาไว้นั่นละ่ะ ฉันจึงได้สำเนียกว่าความกลัวที่ฉันคิดว่าฉันไม่เคยมีมันเป็นยังไง ก็ไม่น่าแปลกข้าพเจ้าว่า จากที่ฟังเท่าจันสีบอกขนาดของมัน ของเสือตัวนั้นไม่ใช่น้อยๆเป็นใครเห็นจะตรงหน้าก็ต้องกลัว ไม่ใช่เลยนายไม่ใช่เรื่องนั้น จันทาค้านสิ่งที่คร่อมร่างพี่ชายฉันเอาไว้ไม่ใช่เสือแต่เป็นคน เป็นผู้หญิงแก้ผ้าแก้ผ่อนไม่อายผีสางเทวดา เนื้อตัวเจ้าหล่อนขาวโพลนปานหยวกกล้วย แต่มีริ้วรอยคาดดำเต็มพืชไปหมด มันเป็นรอยสักหรืออัครเลขขยันอะไรสักอย่าง ดวงตาของมันที่จ้องมองฉัน สามารถสะกดจนลืมหายใจปาก และเขี้ยวแหลมงงที่โผล่พ้นออกมาเปรอะไปด้วยเลือด ท่าทีของมันหงุดหงิดเอาเรื่อง คงเป็นเพราะมันยังไม่ทันได้กินพี่ฉันให้ตายทั้งเป็นอย่างที่ตั้งใจกระมัง ทำไมถึงคิดแบบนั้น มันพูดกับฉันนายเป็นภาษาเขมร สลับออยงึบ แปลว่าตายซะแล้วมันก็วิ่งพรวดเข้ามาหาฉัน ปืนในมือฉันลั่นออกไปทันทีเหมือนกัน จะเป็นเพราะโชคช่วยหรือยังไงก็ไม่รู้ กระสุนเจาะเข้ากลางอกพอดิบพอดี มันนอนดิ้นพลาดพลาดร้องลั่นแล้วก็นิ่งไป ก่อนจะค่อยๆกลายเป็นเสือใหญ่ตายสนิท นอนให้ฉันแล่หนังเอากลับมานั่นละ่ะ เล่าให้ฟังเพียงแค่นั้น เขาก็หันหน้าไปเหม่อมองยังเขาสองลูกอีกครั้ง เวลานี้ความมั่นใจที่เคยหายไป และถูกเติมเต็มด้วยคำเยินยอของเท่าจันสีที่มีต่อลูก และคำยืนยันของจหารมันหายไปอีกครั้งจากที่ฟังดู เขาจัดการเสือตัวนั้นได้ด้วยความบังเอิญเสียมากกว่าข้าพเจ้าจวนจะถอดใจอยู่รอมร่อ หากไม่ใช่ว่าจหารกระเถิบเข้ามากระซิบที่ข้างหู ไอ้พรานหนุ่มนี่มันเล่าไม่หมดผู้กอง ดีไม่ดีความจริงจะมีแค่ครึ่งเสียด้วย เชื่อผมเถอะพรานกับพรานเขาดูกันออก ถึงมันจะยังหนุ่มยังนั่น แต่ผมมั่นใจมันเก่งกว่าพ่อผมอีกมังนั่น จะเก่งไม่เก่งจะจริงไม่จริงก็คงต้องรอดูกันต่อไปเท่านั้นล่ะจ้าข้าพเจ้าบอกเชิงตัดพ้อ หลังจาก20 นาทีต่อมาจันทาก็พาเราออกเดินทางอีกครั้ง เขาขอเวลาทำการบัตรพลีบูชาสิ่งเร้นลับในป่า เพื่อเป็นการบอกกล่าวประสาพรานพึงกระทำ เราทุกคนนิ่งเงียบไม่เอ่ยถามหรือเยาะเย้ยต่อการกระทำนั้น ข้าพเจ้าเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นพรานนำทางของข้าพเจ้า ใช้เวลาไปกับการนั่งคุกเข่า กล่าววาจาอันอ่อนน้อมร่วม10 นาที ทว่าผลตอบแทนที่ได้รับกลับเป็นคมเขี้ยวและกรงเล็บ จนต้องพากันกระเออือกระสนกลับออกมาดังหมาที่หนีแบบหางจุกตูด ฉะนั้นแม้ข้าพเจ้าจะไม่แสดงกิริยาคัดค้านหรือดูหมิ่นใดๆ แต่ในใจกลับคิดดูหมิ่นน้อยๆ ครั้งที่แล้วก็แบบนี้ไม่เห็นจะมีผลดีเลยสักกระผีกริ้น ทว่าพิธีบัตรพลีหรือพิธีเปิดป่าก็แล้วแต่จะเรียกของจันทากลับรวดเร็ว ธูปที่ปักลงไปไม่ลามยังไม่ถึงข้อนิ้วด้วยซ้ำ เขายันกายลุกขึ้นหันมาพยักหน้าเป็นสัญญาณให้เข้าไปได้ แต่แล้วเขาก็เกิดหยุดชะงักงันปานเสาหิน หันกลับมาทางพวกเรา ไม่รู้ว่าพ่อเคยเตือนพวกนายแล้วหรือยัง แต่ฉันอยากให้รู้ไว้ หลังจากที่เราพ้นแนวป่านี้เข้าไปจิตใจต้องแน่วแน่เข้มแข็ง อะไรบางอย่างในนั้น มันจะทำให้ใจเราเขว มันจะเปลี่ยนสันดานของเราพรากเอาความคิดดีงาม แล้วลากเอาสันดานดิบออกมา ย้ำอีกครั้งนะนาย จิตใจตั้งมั่นเข้าไว้ สัมผัสแรกที่ก้าวเท้าพ้นแนวไม้ใหญ่ไม่ต่างจากครั้งก่อนมันเย็นเยือก ยิ่งมีทั้งเหงื่อและน้ำค้างที่ประตามเสื้อ และกางเกงทำให้รู้สึกหนาวสถานจนขนลุก ป่านี้แรงจริง จหารเอ่ยขึ้นเบาๆ ครึ่งชั่วโมงแรก จันทาพาเราจับตามทางด่านที่เห็นว่าทอดยาวสู่ป่าใหญ่ แต่แล้วเขาก็หยุดชะงักและตัดขวาเลาะขึ้นตามทางลาดชันสลับพื้นราบ มอและมาบหลายลูกหลายตอนที่เราต้องไต่ขึ้นไต่ลงมันช่างลดกำลังวังชาจนขาร้อนเผา ที่สุด จันทาก็ชี้ไปยังดอนหินปูนตอนหนึ่ง ซึ่งไกลออกไปสัก10 เส้นด้วยการคะเนจากสายตา มันอยู่ท่ามกลางวงล้อมของหมู่กอลวกที่ขึ้นสลับกันหนาบ้างโล่งบ้าง แต่จากจุดที่เรายืนอยู่นี้ สามารถมองเห็นดอนแห่งนั้นได้อย่างชัดเจน บนดอนนั้นมีแท่นหินแผ่ออกเป็นหลังคา จากที่เห็น ด้านบนสามารถใช้เป็นที่นั่งพักได้สบาย ใต้ด้านใต้ที่แม้จะมีหมู่ไม้บดบังก็ยังพอจับรายละเอียดได้ว่ากว้างพอดู ชดีชร้ายพายุพัดหรือฝนกระหน่ำ ดอนแห่งนั้นคงเป็นที่หลบภัยได้เป็นอย่างดี พ้นดอนตรงนั้นไปสักชั่วโมงเราจะเจอลำห้วย เราจะพักกันที่นั่น อ้าว ไม่ใช่ว่าจะพักกันตรงนั้นเลยหรอกหรือ ข้าพเจ้าโพล่งออกไปทันทีลักษณะพื้นที่ไม่มีสิ่งใดจะพูดได้นอกจาก มันเหมาะแก่การพักขาที่สุดแล้ว จันทาโคลงศีรษะปฏิเสธ หลายครั้งหลายหนจนชินตา ฉันเห็นชาวบ้านไม่ก็หมู่พรานแบกศพออกมาจากป่า และแทบทุกศพล้วนตายอยู่ที่นั่น ก็แล้วทำไมไม่พากันเดินไปตามทางด่านปกติละพ่อพรานหนุ่ม ก่อนตัดเข้าป่ารกมาฉันเห็นทางที่พื้นดินเรียบไร้หญ้าปกคลุมทอดยาวไปไกลแสนไกล ถ้ามาทางนี้แล้วอันตรายจะพามาทำไม หมวดรงถามน้ำเสียงของเขาแสดงถึงอาการเริ่มฉุน ถูกของนาย ที่นี่มันอันตรายแต่เชื่อฉันเถอะ เชื่อจันทาคนนี้อันตรายของเส้นทางที่เรากำลังบุกตะลุยไปนี้ ปลอดภัยกว่าทางด่านเดินสบายที่นายเห็นเป็นเท่าตัว ที่ผ่านมานายมองไม่เห็นหรือ เห็นอะไร ข้าพเจ้าถามบ้าง อาการฉุนขาดมีไม่น้อยกว่าหมวดรงเลยในขณะนี้ ที่ช้างรอยตีนเสือยังใหม่ และไล่ตามทางด่านไป โขลงช้างคงมีตัวไหนสักตัวที่เจ็บไม่ก็ลูกอ่อน เสือมันจึงได้ตามต้อยๆแบบนั้น น่าจะก่อนเราเข้ามาสักชั่วโมงกระมัง แต่ยังไงเราก็มีโอกาสได้พบกับพวกมันแน่ เพียงแต่จะเป็นคนละฟากห้วยน้ำลึกเกินห้วยก็กว้างเกินไป ต่อให้มันเห็นเราและอยากขบอยากฆ่า อยากขยี้ให้บี้แบน มันก็ไม่เปลืองแรงถ่อสังขารข้ามห้วยมาหรอกนายกำลังที่ข้าพเจ้าจะถามว่าเขาไม่คิดบ้าง หรือว่าไอ้โขลงช้างและเสือที่เขาว่า อาจอุตริคิดอยากจะหักหัวเลี้ยวเข้ามาตัดหน้าเราด้วยความบังเอิญ จะหารก็โพล่งขึ้น ดงช้างร้อง ใช่แล้วนาย ข้างหน้าเรานี่ไปจนถึงดอนนั่นเต็มไปด้วยใบช้างร้องถ้านายสังเกตดีๆ จะเห็นด่านเล็กๆ ที่ชาวบ้านหรือพรานใช้ขนศพออกมา เดินตามด่านนั้นไปยังไงก็ปลอดภัย ขอเตือนด้วยความหวังดีนะนายอย่าจับอย่ารูด หรือสัมผัสกับใบอะไรก็ตามจนกว่าจะไปถึงห้วย นั่นเพื่อความปลอดภัยของนายเอง ขนาดช้างยังร้องคนเราโดนเข้าจะไปเหลืออะไร นั่นเองจึงทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจ และนั่นเองที่ความทรงจำช่วงหนึ่ง เมื่อครั้งกระโน้นแล่นปราดกลับเข้ามาในหัว พรานนำทางผู้โชคร้ายของข้าพเจ้าเองก็เคยบอกไว้ ว่าทางด่านที่เห็นอยู่นั้นไม่ใช่ทางคนเดิน มันเกลี้ยงจนดินเงาวับเพราะสัตว์ต่างๆใช้สัญจร พรานและคนหาของป่าจะเลือกเดินตัดพงรกเสียส่วนใหญ่ ท่ามกลางภาพที่เห็นว่าดูอันตราย แต่มันปลอดภัยกว่ากันหลายเท่า เพราะมีโอกาสที่เราจะถูกทำร้ายจากอะไร ก็ตามที่ซุ่มเงียบอยู่หลังพงทึบข้างด่าน และคราวนั้นคราวที่พรานนำทางคิดอยากทำคะแนนพาเราเดินไปบนทางที่สะดวกสบาย เขาก็ต้องชดใช้ด้วยเลือดเนื้อ และอาชีพที่เขาเป็นมากว่าครึ่งชีวิต จันทาชี้ให้เราดูว่าหญ้าชนิดไหน เถาวัลย์เส้นใดที่ไม่ควรไปแตะต้อง พร้อมกันนั้นก็อธิบายโดยย่อว่าหากพลั้งพลาดไปสัมผัสเข้าแล้วจะแก้พิษด้วย วิธีใดอาการแสบร้อนหรือคันคะเยอจากหญ้าชนิดนี้ต้องแก้ด้วยหญ้าชนิดนี้ นับว่าเขาเป็นพรานที่มีความเข้าใจผู้ว่าจ้างอย่างเราๆโดยแท้ ถึงแม้ข้าพเจ้าและอีก5นายจะเป็นทหาร บุกตะลุยสมรภูมิตามหน้าที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นป่ารก แต่ต้องขอยอมรับโดยดุษฎีเลยว่า ความรู้เหล่านี้แทบไม่มีอยู่ให้หัวสมอง อีกไม่กี่สิบเมตรจะถึงดอนหินปูนที่ว่า ประจวบเหมาะกับลมพัดหวนมาทางคณะของเรานั่นเองความผิดปกติ จึงพุ่งเข้าปะทะจมูก กลิ่นเน่า จันทาโบกมือขวาลงเป็นสัญญาณให้เราก้มต่ำอยู่กับที่ ยังไม่ทันที่เราคนหนึ่งคนใดจะหลุดปาก ตั้งกระทู้ถามจันทาพรานหนุ่ม ก็เลือกจะแถลงให้ฟังด้วยเสียงทุ้มต่ำเจือกังวล กลิ่นศพเน่า มีคนตาย เสร็จแล้วก็แหงนหน้ามองใบไผ่ที่ปลิวไสวลู่ลม ลมพัดมาจากทิศนั้น มีคนตายอยู่ที่ดอนนั่นอีกแล้ว อาจเป็นซากสัตว์หรือเปล่าจันทา ข้าพเจ้ากระเถิบตัวด้วยอาการเงียบกริบเข้าไปถาม ไม่ใช่นาย คนแน่นอนกลิ่นเน่าของคนกับสัตว์ไม่เหมือนกัน ของคนจะขมและคาว ต่อแต่นี้ระวังหน้าระวังหลังด้วยนะนาย ถ้าไม่ใช่เพราะไข้ป่าหรืองูพิษ เจ้าของกลิ่นก็ตายเพราะอ้ายลาย ฉันขออย่าให้เป็นอย่างหลังเลย จันทาโอดเบาๆราวกับกำลังกริ่งเกรง ทว่าใบหน้าของเขากลับเรียบเฉยไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ เหงื่อสักเม็ดก็ไม่มีให้เห็น ต่างกับพวกเราที่เวลานี้ ลานผากและเนื้อตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อแต่กลับหนาวสถาน ลมพัดมาอีกครั้งกลิ่นเน่าที่ว่ายิ่งรุนแรง ข้าพเจ้าเริ่มคิดคล้อยตามพรานหนุ่ม กลิ่นมันแรงเกินกว่าจะเป็นของสัตว์คาวเกินกว่าจะเป็นของสัตว์แต่ยังมิอาจฟันธงได้ สภาพจิตตกของมนุษย์อาจหลอกตัวเองให้ติดกับความกลัว เห็นหมาตัวเท่าหมีก็เคยมีมาแล้ว ความกลัวบันดาลให้ได้ทุกอย่างที่เราไม่ต้องการ ฟอ จังหวะนั้นเองข้าพเจ้ามีอาการสะดุ้งใจ เสียงแผดลมขู่เช่นนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากงู และเมื่อทุกคนหันไปมองตามทิศที่มาของเสียง ก็เล่นเอาลำคอแห้งผาก กลืนน้ำลายแทบไม่ลง แรกทีเดียวข้าพเจ้ามองต่ำในระดับศีรษะของจ่าศักดิ์เห็นด้านหลังของเขามีขอนไม้สีเหลืองเข้มขนาดเท่าน่องโยกไหวน้อยๆ พองยุบยุบเป็นจังหวะค่อยๆเลื่อนสายตาขึ้นไปช้าๆ ก็แทบลมจับ แม่เบี้ยขนาดเท่าจานข้าวแผ่กว้างเป็นสัญญาณว่าเตรียมโจมตี ตั้งแต่เกิดมาข้าพเจ้าจะไม่ได้ว่าเคยเห็นอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้ ความสูงที่ชะลูดขึ้นตรงแนวจากศีรษะของจ่าศักดิ์ร่วมเมตรเศษ ขนาดของมันน้องๆ งูเหลือมได้เลยทีเดียว กำลังที่จ่าศักดิ์ซึ่งเดินรั้งท้ายขบวนจะหันกลับไปมองบ้าง จ่าอเนกก็กระซิบเตือนเสียงเครียด อย่าไอ้ศักดิ์หาเอ้ยอะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้วะ ไอ้ศักดิ์มึงอย่าได้ขยับเชียว และอย่าได้คิดเหลียวหลังถ้ายังอยากรอดตายไปเกี้ยวแม่นางโคมเขียวกะกู จงอางหรือ จาศักดิ์ถามจ่าอเนกพนักหน้า ใหญ่ไหม จะสักถามอีกจะอเนกเองก็พยักหน้าตอบอีกเช่นเดิม เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มือขวาที่อยู่ในมุมอับสายตาของเจ้าแห่งอสรพิษค่อยๆเอื้อมช้าๆจับด้ามมีดโบวี แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเสียงขู่ดังและถี่ขึ้นกว่าเดิม ซ้ำจ่าอเนกยังส่ายหน้าน้อยๆเป็นการเตือน อย่าเสี่ยงเลย ไกลเกินระยะมีดซ้ำยังใหญ่ ถึงมึงจะเร็วแค่ไหนก็ฟันได้แค่อากาศ แล้วจากนั้นมึงจะได้ไปเดินเล่นอยู่ในเมืองผี จงอางยักย้าย หากข้าพเจ้าจะเรียกแบบนั้นก็คงไม่ดูเกินจริง เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นใหญ่เท่านี้มาก่อนมันค่อยๆโยกลำตัวไปมาช้าๆสำหรับความคิดอันมิควรบังเกิดในหัวของข้าพเจ้าเวลานี้ หากมันฉกลงมาใส่กระบาลจะสัก รับรองได้เขาจะตายด้วยสองสาเหตุพิษอันร้ายแรง และกระดูกคอหักเพราะแรงกระแทกอันหนักหน่วง ไป จันทาเอ่ยออกมาเบาๆแต่กลับแฝงเร้นด้วยพลังอำนาจกูกับพวกมึงไม่เคยเกี่ยวข้องกัน พวกมึงกับนายก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกัน ไปเสียจากที่นี่ทางใครทางมัน ข้าพเจ้าอยากจะหันกลับไปด่าพรานหนุ่มข้างๆให้ดังไปถึงยอดเขา ว่านี่ใช่เวลามาเจรจากับงูหรือไม่แก้ไขสิต้องแก้ไขด้วยวิธีที่พรานพึงกระทำสิทว่าคำพูดที่ดูราวกับจะไร้สาระของเขากลับได้ผลชะงัดนักจงอางใหญ่ค่อยๆลดระดับความสูงลงพร้อมหุบแม่เบี้ยจากนั้นก็เลี้ยวหัวกลับเลื้อยจากไป จังหวะนั้นเองข้าพเจ้าและคนอื่นๆก็มีอันต้องตาเหลือกรอบสอง เมื่อปรากฏจงอางอีกตัวที่แม้จะเล็กและสีอ่อนกว่าแต่ก็ยังถือว่าใหญ่ มันเลื้อยออกจากกอรวกข้างๆจะสักซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าตลอดเวลามันอยู่ที่นั่นแบบนี้เองเล่าจันทาถึงใช้สรรพนามว่าพวกมึง เพราะเขารู้เขาเห็นว่ามันไม่ได้มีเพียงตัวเดียว หลังจากผ่านเหตุการณ์เฉียดตายที่เกือบจะทำให้จ่าศักดิ์สิ้นชื่อ จันทาพา เราย่องด้วยอาการเงียบกริบตรงไปยังดอนหินปูนที่ว่านั้น บางตอนก็รวกขึ้นติดกันหนาทึบจน เราไม่สามารถมองเห็นอีกฟากได้ชัดนัก บางตอนเล่าก็ห่างแสนห่างถึงขั้นต้องหมอบต่ำกระดืบคืบคลาน เพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกตของอะไรก็ตาม ซึ่งจันทามั่นใจว่าอย่างไรเสียมันก็ต้องอยู่กับซากเจ้าของกลิ่นที่เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ที่สุด เมื่อพ้นจอมปลวกใหญ่และสูงจนสามารถเป็นเครื่องกำบังแก่พวกเราได้ ข้าพเจ้าก็ได้ประจักษ์แก่ตาใต้เพิงหินที่แหงนเงื้อมออกมาเป็นหลังคาธรรมชาติเท้าเจ้าของกลิ่นเน่าโผล่พ้นเหลี่ยมบัง ออกมาให้เห็นจนถึงเข่า ไม่ต้องถามแล้วว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ผิวหนังซีดจนเริ่มเปลี่ยนเป็นเขียวสลับม่วงจางๆบ่งบอกได้อย่างดีว่าเวลานี้กำลังอืดได้ที่ แล้วก็เป็นอย่างที่จันทาสันนิษฐาน เท้าคู่นั้นเป็นของมนุษย์ จันทาส่งสัญญาณให้เรา รู้ว่าต้องรอก่อนอย่าผลีผลามทำอะไรในตอนนี้ เขาแหงนหน้ามองใบไผ่ยอดไม้ เพื่อดูทิศทางลม เวลานี้มันพัดผวนหวนกลับไปยังทิศของดอนหินปูนสีหน้าของเขากำลังชี้ชัดว่าขั้นต่อไปจะต้องทำอะไรต่อ ก็วัดกันที่ลมวูบนี้ นานนานเหลือเกินสำหรับข้าพเจ้า หลายครั้งที่ก้มมองนาฬิกาข้อมือก็เห็นว่าเข็มนาที กระดิกจากจุดเดิมไปเพียงเล็กน้อย ทว่า กับการที่ต้องอดทนรออยู่แบบนี้ มันราวกับเวลาล่วงไปแล้วชั่วกับแสนกัลป์ อาการไม่ขบที่ไม่เคยได้พบนอกจากจะต้องวิ่งไกลๆ ไม่ก็ลุกนั่งยามออกกำลังกาย กลับโจมตีข้าพเจ้าอย่างหนักทั้งที่ท่านั่งในยามนั้น ใช่จะเอื้อให้รู้สึก มันออกจะสบายด้วยซ้ำไป ไปนาย ไปดูกันว่านั่นศพใคร และอะไรที่ทำให้ตาย แล้วไอ้ลาย ไอ้เสือที่จันทาบอกว่าอาจเป็นสาเหตุเล่า มันไม่อยู่หรือ ข้าพเจ้ารั้งชายเสื้อพรานหนุ่มเอาไว้ถามจากใจจริง อาจจะตะลอนไปตามประสาของมัน หรืออาจซุ่มซ่อนนอนหลับอยู่ในดง พงทึบตรงไหนสักแห่งแถวแถวนี้ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ได้อยู่กับศพ ลมแรงเมื่อครู่พัดเอากลิ่นเราไปถึงที่นั่นแน่ๆ ฉันมั่นใจ ต่างว่ามันซุ่มอยู่หลังเหลี่ยมหิน เล่าจันทา จะมิพากันตายหมู่หรือ ฉันจะนำไป ถ้ามันฉลาดพอจะซุ่มและพุ่งเข้ามาทำร้ายฉันอย่างที่นายกลัว ปืน6กระบอกคงช่วยฉันเอาไว้ได้กระมัง พวกนายเป็นทหารไม่ใช่หรือ ว่าแล้วจันทาก็จ้ำพรวดตรงไปยังดอนหินปูนตรงหน้าทันที ข้าพเจ้าหันกลับไปมอง เพื่อนทหารคนอื่นๆ เพื่อขอคำปรึกษา สายตาและท่าทางยักไหล่ของแต่ละคน เป็นคำตอบที่ชัดเจนกว่าการพูดว่า คุณเมืองเป็นหัวหน้าคุณเมืองตัดสินใจเอาเลยครับผม เอาวะ มาถึงนี่แล้วก็ไม่มีทางเลือกข้าพเจ้าบ่นกับตัวเอง ลุกขึ้นแล้วก้าวฉับๆตามหลังจันทาที่ทิ้งห่างไปพอสมควร นาย อย่าเพิ่งเข้ามา จันทาตะโกนบอกดังลั่น พร้อมกับรั้งตัวเองถอย หลังจนสะดุดหงายท้อง แรกทีเดียวข้าพเจ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออะไร เดี๋ยวบอกให้ตามไปเดี๋ยวบอกว่าอย่าเพิ่ง จนเมื่อได้ยินเสียงคำรามลั่นก้องสะท้อนออกมาจากภายในโถงใต้เงื้อมหิน พร้อมกับร่างของนักล่าลายเหลืองดำกระโจน พรวดออกมานั่นละจึงตระหนักถึง ปืนในมือของข้าพเจ้าตัดขึ้นปลดเซฟเล็ง อย่างประณีตว่าตามร่างที่ลอยคว้างอย่างสง่างาม กระทั่งมันลงพื้นนิ้ว ของข้าพเจ้าก็รั้งไกปืนเข้าหาตัว เปรี้ยง กระสุนนัดนั้นแม่นเหมือนจับวาง จริงอยู่เองข้าพเจ้าเคยได้ยินมาว่าจะยิงสัตว์สักตัวให้ล้มหรือสิ้นฤทธิ์เป้าใหญ่อันควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือซอกขาหน้า แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถทำได้ในเวลานี้ ตอนฝึกทหารเป้ากระดาษระยะ 25 หลาหรือไกลกว่านั้น ข้าพเจ้าทำได้ดี แต่เหยื่อกระสุนคราวนี้มิได้อยู่นิ่งรอให้ยิง มันเคลื่อนไหวฉับไว ฉะนั้น ยิงโดนขาหลังก็นับว่าบุญหัวแล้ว ทว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าวาดไว้ในใจกลับตาลปัตร แทนที่จะเห็นเสือโคร่งตัวนั้นร้องลั่นดิ้นพลาดพลาด เพราะกระสุนปืนของข้าพเจ้าอานุภาพก็ไม่ใช่ย่อยๆ กลับกลายเป็นว่าบั้นท้ายมันมีอาการสะบัดเพียงเล็กน้อย เลือดไม่มีกระเซ็นสักหยด ซ้ำ ยังหันหน้ามามองพวกเราขู่คำรามแล้วกระโจนหนีไป เกิดอะไรขึ้นจันทา ไหนว่าไอ้เสือเวรตะไรนั่นไม่อยู่กับศพไม่ใช่หรือ ฉันคาดผิดไปนายจันทาตอบ มันฉลาดมันรู้ว่าเรามา มันรอขย่ำเราอยู่ มันรอจังหวะ มันไม่ใช่เสือธรรมดา ตอนฉันเห็นมันตอนแรกมันไม่ใช่เสือแต่ สิ่งที่คร่อมร่างพี่ชายฉันเอาไว้ไม่ใช่เสือแต่เป็นคน เป็นผู้หญิง แก้ผ้าแก้ผ่อนไม่อายผีสางเทวดา เนื้อตัวเจ้าหล่อนขาวโพลนปานหยวกกล้วย แต่มีริ้วรอยคาดดำเต็มพืชไปหมด มันเป็นรอยสักหรืออัครเลขยันอะไรสักอย่าง คำพูดของจันแล่นปราดเข้ามาในหัวของข้าพเจ้า เรื่องราวเมื่อครั้งที่เขาบุกเดี่ยวอย่างห้าว หาญไปช่วยพี่ชายแล้วได้พบกับสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้บนโลกนี้แก่ตาตนเอง หรือว่า จริงอย่างที่จันทามันบอกครับผู้กอง ลิ้นข้าพเจ้ายังไม่ทันเข้าปาก คำถามยังค้างเติ่งไม่จบดีจหารก็ร้องบอก เขาไปอยู่ยังจุดที่เสือใหญ่ตัวนั้นกระโจนลงพื้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ จะหมายความว่ายังไง ข้าพเจ้าตั้งกระทู้ทันที ความจริงในใจอยากจะถามว่าไปเอาความมั่นใจขนาดนั้นมาจากไหน ไม่ใช่ว่าจันทามันเมาแดดเลยเห็นเสือเป็นอย่างอื่นไปหรือ จาหารกวักมือเรียกข้าพเจ้าไปหา กางมือออกวางทาบกับพื้นดินข้างๆรอยเท้าที่มันทิ้งไว้ ดูสิครับผู้กอง รอยตีนขนาดนี้มีไม่ต่ำกว่า9 ศอก ดีไม่ดีโดดไปถึง10 11 ศอกโน่นกระมังแล้วสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นเสือทั่วไปรอยบุ๋มของนิ้วจะมีแค่4แต่ไอ้ตัวนี้มี5อีกอย่าง ผู้กองก็เห็นกับตาแล้วว่ายิงไม่มันเข้า ไม่ใช่พลาดแต่โดนจังๆมันทิ้งไว้แต่รอยตีนกับกระจุกขน เสือโลกไหนทำได้แบบนี้บ้างล่ะครับ ว่าแล้วจหารก็หันไปถามจันทา คาดคั้นจะเอารายละเอียดเพื่อเสริมความมั่นใจ เมื่อครู่ที่บอกว่าเห็นมันเป็นอย่างอื่นก่อนจะเป็นเสือ เอ็งเห็นมันเป็นอะไร คน หรือสัตว์อย่างอื่น คนนาย ซ้ำยังเป็นคนที่ฉันรู้จักด้วย จะหาลุกขึ้นเดินไปหาพรานหนุ่มตั้งกระทู้ถามอีกข้อ ด้วยอาการจริงจังใคร ตามี พรานคนหนึ่งในหมู่บ้านหายเข้าป่าไปร่วมอาทิตย์เมื่อ3 วันก่อน ชบาลูกสาวของแกรนทนไม่ไหวเลยออกจากหมู่บ้านมาตามหาเอง แล้วเจอไหม จะหารถามอีก ในใจข้าพเจ้าพึมพำว่า ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย ชบามันแอบหนีออกไปตอนเช้า อาศัยว่าเป็นคนบ้านนี้เลยไม่กลัวหลงป่ากระมัง แต่มันคิดสั้นไป คิดสั้นตามประสาลูกสาวที่มีพ่อเป็นทุกอย่างในชีวิต ป่าแห่งนี้ไม่ได้ใจดีให้ความปราณีแก่ใครทั้งนั้น พอตกบ่ายแก่วันเดียวกันศพตามีก็ถูกหาม กลับเข้าหมู่บ้านโดยบรรดาพรานที่ไม่นิ่งนอนใจ แต่มันสายไปแล้ว อิดบามันออกไปก่อนหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนด้วยถึงได้คลาดกัน ความเงียบงันอึดอัดเข้าครอบงำทั่วอาณาบริเวณอยู่พักใหญ่ ข้าพเจ้าเชื่อว่านอกจากตัวจันทาเองแล้ว คนอื่นๆ ต่างก็คิดในแบบเดียวกับที่ข้าพเจ้ากลัวจะได้ยิน แต่จนแล้วจนรอด จหารก็ตั้งกระทู้อีกข้อคราวนี้ เสียงของเขาทุ้มต่ำราวกับจะบอกใบ้เตือนให้จันทารู้ หากคิดว่าสิ่งที่พูดออกมาพอได้ยินแล้วจะต้องหดหูใจก็ไม่ต้องบอก แล้วคิดว่าพวกเราจะบังเอิญได้เจอแม่สาวชบานั่นหรือเปล่า เจอนาย จันทาตอบเสียงเรียบทว่าข้าพเจ้า จับความรู้สึกเศร้าหมองได้ในน้ำเสียง พวกเราเจอมันแล้ว นอนอืดอยู่นั่นไง ปานฟ้าถล่มดินทลายลงมาทับจนข้าพเจ้าหายใจไม่ออก แม้จะเดาเอาไว้อยู่บ้างว่าศพที่กำลังส่งกลิ่นในโถงนั้นอาจเป็นเด็กสาว แต่พอความจริงมันเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็อดสะอึกจนลืมหายใจไม่ได้ นี่เหล่าเทวดามันนั่งนิ่ง หรือหลับตานอนงอกองอขิงอยู่หรืออย่างไร จึงไม่คิดจะปกป้องเด็กผู้หญิง ที่ออกมาตามหาพ่อให้พ้นเงื้อมือมัจจุราช หากจะมาอ้างเวรอ้างกรรมก็รู้จักหากินเองไม่ต้องให้มนุษย์เส้นสวง เพราะให้ไปก็ไร้ประโยชน์ข้าพเจ้าโกรธไปถึงเทวดา เมื่อเห็นว่าสภาพศพของเด็กสาวอนาถไหนเพียงใด ร่างที่เริ่มบวม เปลี่ยนสีและส่งกลิ่น นอนตะแคงคุดคู้ตัวแข็งเนื้อแหว่งวิ่นท้องไส้เวอะใบหน้าที่บวมชุตาถลนยังแสดงอาการเจ็บปวด หรือหวาดกลัวก่อนตายให้เห็น ทั่วอาณาบริเวณในโถงแห่งนั้น เต็มไปด้วยเศษเลือดเศษเนื้อ ซึ่งอาจเกิดจากเสือตัวนั้นกินด้วยอาการตะกระตะกรามน่าสงสารน่าสงสารนัก นั่นคือสิ่งเดียวที่ระงมอยู่ในอกข้าพเจ้ายามนี้ ช่วยกันเผาศพเธอเผาให้หมด เธอเป็นผู้หญิงคงไม่อยากให้ใครในหมู่บ้านเห็นตัวเองในสภาพนี้ และพวกเราก็ไม่มีเวลามากพอจะหามเอาศพของเธอกลับหมู่บ้านด้วย ข้าพเจ้าออกคำสั่งเสียงเครือ ตลอดเวลาหลังจากนั้นก็ได้แต่ยืนดูคนอื่นทำงาน โดยที่ไม่ขยับไปไหนสักก้าว ความเลวร้ายของภารกิจครั้งนี้มิใช่ความเจ็บปวดใดๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเอง หากแต่เป็นความสูญเสียที่ข้าพเจ้ากลัวว่าจะต้องพบเห็นมันอีกบนหนทางข้างหน้าต่อไป นานตราบเท่าที่เปลวไฟร้อนแรง จะแผดเผาร่างอันน่าสังเวชของสาวน้อยชบาจนเหลือเพียงกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อย พวกเราไม่ไปไหนกันเลยจันทาเขี่ยเอาเศษกระดูกบางชิ้นออกมา ราดน้ำลงไปพอให้ไอระอุร้อนเบาบางลง เสร็จแล้วก็จัดการห่อเอาไว้กับเศษผ้าที่ล้วงออกมาจากย่าม สงสารมันน่านายจันทาเอ่ยขณะยืนมองเถ้าถ่าน และควันที่ลอยเอื่อยป่านนี้มันจะรู้แล้วหรือยังว่าพ่อมันตายแล้ว เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบใดๆข้าพเจ้าเข้าใจดี